ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญสตางค์รูหัวเสือของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2536 ครับ เป็นเหรียญตัวเนื้อทองแดงครับ เหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมสูงอีกรุ่นหนึ่งของวัดบางพระครับ ตามสนามพระต่างๆเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีเหรียญรุ่นนี้ หมุนเวียนตามสนามพระต่างๆครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมครับ เหรียญรุ่นนี้ เหมาะสำหรับเอาไปเลี่ยมทำ พวงกุญแจหรือห้อยคอได้ สวยครับ บางท่านเนี่ยถ้ามีเงินมากหน่อยเนี่ยก็เอาเหรียญสตางค์รู หัวเสือรุ่นนี้เอาไปเลี่ยมทองห้อยคอเนี่ยก็ถือว่าสวยมากครับ บางท่านเนี่ยมีงบน้อยหน่อยก็เอา ไปเลี่ยมเงิน ห้อยคอก็สวยมากครับ บางท่านเนี่ยมีงบน้อยหน่อยเอาไป เลี่ยมกรอบพลาสติก ห้อยคอก็สวยครับหรือเอา เลี่ยมกรอบพลาสติกเอาไปทำเป็นพวงกุญแจก็ได้ครับ พกติดตัวกันไปครับ ของดีๆ ของแท้ๆนะครับ ครับหาแบบแท้ๆห้อยติดตัวกันไปนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย พระเครื่อง ของวงการพระเครื่องเราเนี่ยก็มีของปลอมๆออกมามากมายครับ พระสมเด็จ วัดระฆัง สี่องค์ร้อยพร้อมกรอบสแตนเลสครับ เช่าหาพระเครื่องกันเนี่ยจะต้องระมัดระวังกันอย่างสูงนะครับ ครับมาพูดคุยและ ย้ำเตือน ไม่อยากให้แบบได้ของปลอมไปกันครับ บางท่านเนี่ย เอาพระปลอมๆพระวัดระฆัง พระบางขุนพรหม พระเกศชโย พระเบญจภาคีต่างๆหลวงปู่ทวด หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเอาพระปลอมๆ เอามาทำ Facebook YouTube พระปลอม อุปโลกบอกเป็นพระแท้ไปเรื่อยเปื่อยไป ครับวงการในปัจจุบันเนี่ย Facebook YouTube เนี่ย เป็นแหล่งที่เผยแพร่ พระปลอมต่างๆเป็นกันเป็นจำนวนมากครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็เลยทำให้วงการพระเครื่องของเราเนี่ย ราคาตกลงไปเป็นจำนวนมากครับเนื่องจากว่า มีแต่คนทำคลิปพระปลอม ออกมาเยอะเยอะมากครับในปัจจุบันนี้พระปลอมๆออกมาเล่าไปเรื่อยเปื่อยไปในปัจจุบันนี้ ทำให้วงการพระเครื่องของเราเนี่ย ขาดความศรัทธากันไปเป็นจำนวนมากครับ เบื่อหน่ายแล้วก็ ไม่อยากเล่นกัน เนื่องจากว่าของปลอมมันเยอะ เดี๋ยวนี้มีทั้ง พระปลอม หน้าตลาดหลังตลาด พระปลอมอยู่ตามตลาดนัด พระปลอมอยู่บนห้าง พระปลอมอยู่ในกลุ่มพระกองต่างๆ มีมากมายครับในปัจจุบันนี้ ครับ บางท่านเนี่ยห้อยพระมาเต็มคอ พระชุดเบญจภคีเต็มคอ ดูไปดูมาเนี่ยมีแต่พระปลอมเต็มคอทั้งนั้น ครับชาวหาพระเครื่องหรืออะไรเนี่ย สิ่งสำคัญนะครับ ให้เล่นกับกลุ่มคนที่เล่นพระเป็นครับไม่งั้นเนี่ย เราก็จะได้พระปลอมไปกันครับ บางท่านเนี่ยเก็บพระปลอม จนบ้านตัวเองเนี่ยกลายเป็นบ้านเซียนพระอุปโลกไป ครับ ครับมาดู พระเครื่องกันต่อนะครับ พูดคุยและย้ำเตือนครับไม่อยากให้ได้พระปลอมกันไปครับ ครับ ดูเหรียญแท้กันนะครับ หาของแท้ได้ของแท้ครับ เป็นเหรียญตัวเนื้อทองแดงครับกระไหลทองเนี่ยก็ยัง พอติดอยู่รอบบริเวณของ หน้าเหรียญครับ และตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นรูครับ เหรียญสตางค์รูรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2536 นะครับมีลงในหนังสือเล่มแดงของวัดบางพระครับ ครับ เท่าที่ผมเจอเหรียญแบบนี้ก็จะมีอยู่ในเหรียญ อยู่ในตะกรุดมหาตะกรุดคาดเอวมหามงคลเสาห้า ของหลวงเปิ่นวัดบางพระ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว ผมจะต้องไปหาตะกรุดคาดเอวมาก่อนนะครับ ที่มีเหรียญแบบนี้อยู่ด้านหลังตะกรุดนะครับ ครับด้านหลังเชือกครับก็จะมีเหรียญแบบนี้อยู่ ครับ ถ้าผม หาตะกรุดได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเนี่ยให้ชมได้ศึกษาครับ ยังไงเนี่ยคอยติดตามกันนะครับ ครับเป็นเหรียญตัวเนื้อทองแดงครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ เหรียญแท้ๆเนี่ยเขาก็จะมีการต่อโค้ดไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีการ run number หมายเลขอยู่ครับส่วนเหรียญนี้ run number หมายเลขอยู่ที่1356ครับ ครับ เหรียญสภาพเดิมครับไม่ได้ผ่านการใช้ครับเก็บอยู่ในซอง พลาสติกครับ เหรียญรุ่นนี้มีพุทธคุณครบทุกด้านครับ ดีทั้งด้าน เมตตาดีทั้งแคล้วคลาดดีทั้งด้านคงกระพันดีทั้งด้านโชคลาภครับ ครับมาชมด้านหน้าเหรียญภาพขยายกันดีกว่าครับ ดูกันไปพูดคุยกันไปครับ เหรียญแท้ๆ ไปไหนมาไหนเนี่ยไม่อายใครครับ ดีฝ่าไปห้อยพระปลอมๆแล้วเด็กมันจะหัวเราะเอาเปล่าๆครับ เอาพระปลอมเอามาโชว์ เอามาทำ Facebook YouTube เล่าไปเรื่อยเปื่อยไปงั้นนะเสียเวลาครับ เก็บพระแท้ได้พระแท้ครับ เก็บพระปลอมได้พระปลอม ครับ ของแท้ครับ ครับ ของแท้ครับ ห้อยของแท้ไปไม่อายครับดีฝ่าไปห้อยพระปลอมๆ แล้วไม่มีพุทธคุณนะครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ เหรียญแท้ๆเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะมีการตอกโค้ดไว้ครับ ครับ ครับพยายามจะปรับให้ดูชัดๆครับ ตอกโค้ดไว้ครับตรงนี้ก็จะตอกโค้ดรันหมายเลขไว้ครับ ครับดูกันชัดๆครับ ต่อโค้ดครับ รันหมายเลข อยู่ครับต่อโค้ดเหมือนกัน ต่อโค้ดหมายเลขครับ ครับ ให้ดูแบบชัดๆครับ ของแท้ แบบนี้ดูง่ายครับ ครับดูขอบเหรียญกันบ้างครับ การดูขอบเหรียญก็สำคัญครับสำหรับกลุ่มคนที่เล่น พระแท้นะ เขาถือว่าสำคัญครับการดูขอบ เล่นหาพระเครื่องยังไงเนี่ยต้องเลือกกลุ่มนะครับกลุ่มที่เขาเล่นพระเป็น อย่าไปเล่นในกลุ่มที่ พูดไปเรื่อยเปื่อย แท้ตรงนู้นแท้ตรงนี้เช็คทีไรปลอมทุกทีอย่างนั้นเสียเวลาครับ เล่นกลุ่มที่เขาบอกว่าแท้แล้วสามารถซื้อขายได้จริงนะครับกลุ่มนั้นแหละครับเล่นตามนั้นไปกันครับ กลุ่มเพ้อฝันเขาก็พูดไปเรื่อยแท้ตรงนู้นแท้ตรงนี้ดูพิมพ์ดูทรง จุดตำหนิมันไม่ได้ใครจะไปเอาอ่ะเขาก็ตีปลอม เอาพระไปเช็คทีนึง700คุ้มปะล่ะ พระปลอมเช่ามาไม่ถึง300ไปเช็ค700 ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญสตางค์รูหัวเสือ ของหลวงเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมที่จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2536 เอามาให้ชมและศึกษาหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็ มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ